พระธาตุพูสีเป็นทั้งหลักเมืองของหลวงพระบาง และยังเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมในอดีต พระธาตุแห่งนี้สร้างขึ้นบนภูเขาของฤาษี มีอายุราว สองร้อยยี่สิบเจ็ด ปี การขึ้นไปชมพระธาตุจะต้องเดินขึ้นบันได สามร้อยยี่สิบแปด ขั้น ด้านบนของพระธาตุมีจุดชมวิวเมืองที่สวยงาม บนจุดชมวิวแห่งนี้สามารถมองเห็นเขตพระราชวังหลวงพระบาง อาคารบ้านเรือน และแม่น้ำขานที่ไหลผ่านเมืองได้อย่างชัดเจน เวลาที่เหมาะแก่การขึ้นสักการะพระธาตุ แล้วก็ถ่ายรูปชมวิวก็คือ ช่วงหลังสี่โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะอากาศจะเย็นสบาย แดดไม่ร้อนมาก ที่สำคัญยังเป็นสถานที่ชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดของเมืองอีกด้วย เป็นยอดเขาที่มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงพระบาง เราสามารถเดินขึ้นไปบนยอดเขาภูสีได้ไม่ยากนัก เพราะมีบันไดเป็นขั้นๆ รวม สามร้อยยี่สิบแปด ขั้นเท่านั้น แต่ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ เมื่อไปถึงด้านบน เราก็สามารถมองเห็นเมืองหลวงพระบาง และแม่น้ำโขง แม่น้ำขาน ได้อย่างชัดเจน พระธาตุพูสีสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอนุรุทธ ประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ตัวองค์พระธาตุจอมศรีมีลักษณะทางสถาปัตยกรรม เป็นทรงดอกบัวสี่เหลี่ยม ทาสีทอง ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยม ยอดประดับด้วยเศวตฉัตรทองสำริดเจ็ดชั้น สูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตร ตั้งอยู่บนยอดเขา จุดสูงสุดของเมืองหลวงพระบางนั่นเองค่ะ